วันนี้จะพาทุกคนไปเปิดกล่องที่ดีมเนี่ยรอนานมากๆค่ะ เรียกได้ว่ากล่องชิ้นนี้เนี่ยเป็นของขวัญที่ซื้อให้ตัวเอง เนื่องในวันเกิดค่ะ และนี่ก็คือ iMac รุ่น 24 นิ้ว ถึงแม้ทุกคนจะไม่ว้าว แต่เขาบอกเลยว่า Dream เนี่ยเซอร์ไพรส์มากๆ และ Dream ก็เลือกมาเป็นสีเขียว เพราะว่า Dream เนี่ยชอบสีเหลืองสุดๆ มาพร้อมกับ Magic Keyboard สีเขียว แค่เห็นก็เสียวไปถึงไส้ บอกเลยว่าเอาใจคนรักสมุนไพรสุดๆ so cute นอกจากนี้เนี่ยเขายังแถมเขียงรองหั่นหมูมาด้วยเพราะว่าดีมเนี่ยชอบทำกับข้าวกินประจำ Apple เนี่ยรู้ใจจังนะ เริ่มลอกแล้วนะคะ บอกเลยว่าหลังจากลอกมันจะไม่หวนคืนอีกต่อไปไม่เหมือนเดิมอีกเหมือนก่อน สีเขียวสดสวยน่ารัก friendly คุมโทน แอดมินปลื้ม และก็เริ่มลอกเขียงรองหั่นหมู อันนี้ Apple ก็คิดค้นมาสำหรับคนที่ขี้หิว ก็สามารถนำของสดเนี่ยมานั่งหั่นหน้าคอมในสำหรับราคาของเจ้าตัวนี้คือบอกเลยว่ามันจะอยู่ที่ฮอร์เมเนพบแปลได้ก็แปลนะคะ เพราะว่าไอ้เจ้า TikTok เนี่ยชอบปิดการมองเห็นกูบอกเลยว่าดีมเนี่ยซื้อมาเพื่อตัดต่อคลิปโดยเฉพาะ จะได้สร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆให้ทุกคนได้ชมค่ะ
โอ้โห
เสียงดีเนาะ Thanks for watching my video. See you next week. Thank you, teacher. Okay, sit down.
มันถึงเวลาแล้วที่สายลับสาวอย่างอีฉันต้องออกปฏิบัติการ ไม่ว่าภารกิจจะยากเย็นแสนเข็ญเพียงใดอีฉันธรรมชาโรมานอฟสายลับแบบแบ่งเขตรังสิตคงรายงานตัวค่ะ วันนี้ฉันได้รับภารกิจให้เป็นแฝงตัวสอดแนม แม่ค้าข้าวเกรียบว่าวรายใหญ่แห่งเมืองใต้นะคะ งานนี้ฉันว่าหวานหมูอีกเช่นเคยค่ะ เพราะอีฉันมีคู่หูอย่าง Motorola Edge 20 Pro ที่มาพร้อมกับชิปประมวลผลทรงพลัง ไม่ว่าจะงานยากแค่ไหนก็ไม่เคยพลาดค่ะ และแน่นอนสายลับอย่างเราก็ต้องพรางตัวให้กลมกลืน คนอื่นๆจะได้ไม่จับพิรุธเราได้ว่าเราเป็นสายลับยังไงล่ะคะแต่อย่างว่าแหละค่ะความแนบเนียนอย่างเดียวมันไม่พอ เพราะอีฉันยังมีเทคโนโลยีสุดปังที่ช่วยฉันทำงานได้เร็วทันใจยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายวิดีโอเป้าหมายด้วยความละเอียดถึง 8K หรือจะเป็นการถ่ายรูปเป้าหมายด้วยความละเอียดสูง แค่นี้ตีให้ตายก็จับโป๊ะไม่ได้แล้วค่ะ ใครสะกิดอะ อุ้ยนี่ขนาดอีฉันสลบมา1วันเต็มแล้วนะคะ แบตเตอรี่ของ Motorola Edge 20 Pro ก็ยังใช้งานได้อยู่เลยค่ะ เครื่องปังจอใหญ่แบตอึดชิปทรงพลังขนาดนี้ ไม่มีไม่ได้แล้วป้า Motorola Edge 20 Pro
ไปทำธุระก่อนนะเฝ้าบ้านด้วย เอาเจลลี่ไฟเบอร์กินจะได้หอม
เออไปแล้วนะ เอ๊ะ เฝ้าบ้านด้วยเหรอเฝ้าบ้านนี่มันคือเวลาของเอิญไดแม่บุกโลกสักเฮ้ เฝ้าบ้านไม่เฝ้าหรอก เด่น วู
ไปไหนวะนี่เลย
โยมึงเก่งไม่ใช่เหรอมึงเก่งไม่ใช่เหรอมาเสียงปืนดังพวกมึงไม่เสือกเวอร์ปังปังปัง
กะละมังสักผ้าฟังเด้อล่าผ่าแซกะละมังฟังฟังฟังกะละมังสักผ้าฟังเด้อล่าผ่าแซกะละมัง